เจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรภูเพียงจังหวัดน่านพร้อมแพทย์โรงพยาบาลน่าน เข้าตรวจที่เกิดเหตุบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่ตำบลฝายแก้ว หลังมีผู้ไปพบศพผู้เสียชีวิตในบ้านดังกล่าว สี่ ศพ คือจ่าสิบตำรวจสิทธิศักดิ์วังสาร สังกัดสถานีตำรวจภูธรจังหวัดน่าน และนางกาญจนาวังสารภรรยา เป็นพยาบาลประจำโรงพยาบาลน่าน พร้อมด้วยบุตรชายพี่น้องฝาแฝดในชุดนักเรียน คือเด็กชายเนติพัฒน์และเด็กชายเนติภูมิอายุ เจ็ด ปีทั้งสองคนกำลังเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนน่านคริสเตียนศึกษา จากการตรวจสภาพศพทั้ง สี่ ศพถูกยิงด้วยปืนขนาด สิบเอ็ด มม และในมือของจ่าสิบตำรวจสิทธิศักดิ์กำปืนขนาด สิบเอ็ด มม ไว้ด้วย ส่วนศพของบุตรชายทั้งสองมีน้ำลายฟูมปาก คาดถูกวางยาก่อนถูกยิง เบื้องต้นตำรวจคาดสาเหตุจากปัญหาส่วนตัว หรือเหตุหึงหวง ซึ่งจะส่งศพทั้งหมดไปตรวจหาสาเหตุการเสียชีวิตที่ชัดเจนอีกครั้ง ขณะที่ญาติยังไม่ปักใจเชื่อเพราะว่าจ่าสิบตำรวจสิทธิศักดิ์รักครอบครัว มีนิสัยดี เวลาไปไหนก็จะพาครอบครัวไปด้วยเสมอ แต่ต้องรอผลการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ว่าเกิดจากชนวนสาเหตุใด